ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ฟังและผู้ชมนะคะทั้งระบบภาพและเสียงออกอากาศแพร่ภาพณห้องปฏิบัติการ ในโครงการสร้างนวัตกรรมถ่ายทอดความรู้สู่สาธารณะ ในระบบทีวีออนไลน์ณสำนักงานเทศบาลตำบลบางพระอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะคะ สำหรับในวันนี้เป็นวันจันทร์ที่สี่เมษายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่นะคะ ซึ่งก็มีดิฉันนิชาลีเกตวัฒา นักวิชาการประชาสัมพันธ์นะคะ รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการนะคะก็พบกันอีกเช่นเคยนะคะ สำหรับในวันนี้นั้นก็คงจะ มีเรื่องที่จะมาเล่าก็คือ ช่วงนี้เดือนนี้นะคะก็เป็นเดือน เมษายนนะคะก็จะเป็นช่วง วัน สงกรานต์นะคะก็ใกล้วันสงกรานต์เข้ามาแล้วก็เลยจะอยากจะเอาเรื่องราวของ งานสงกรานต์มาเล่าให้ท่านผู้ฟังและผู้ชมทราบเลยนะคะว่า เ, เกี่ยวกับประเพณีเกี่ยวกับนางสงกรานต์นั้น มีประวัติความเป็นมาแล้วก็ปีนี้เป็นยังไงบ้างนะคะก็สำหรับ ในปีนี้นั้นนะคะ นางสงกรานต์นั้นตามตามปฏิทินหลวงนะคะก็ที่ได้เปิดเผยมาแล้วนางสงกรานต์ปีห้าสี่นี้ก็คือนะคะชื่อกิรินีเทวีนะคะซึ่งนั่งบนหลังช้างนะคะแต่พาดขวานั้นก็ได้จับตะขอนะคะพาดขวาจับตะขอส่วน มือซ้ายนั้นก็ถือปืนนะคะซึ่ง พยากรณ์ในปีนี้นั้น แค่ถือปืนก็จะเห็นได้ว่าปีนี้เป็นปีที่ดุเลยนะคะว่า คำคำทำนายก็จะบอกว่า จะเกิดเหตุเพศภัยทั่วประเทศเลยนะคะ จะเป็นประชาชนเจ็บไข้วัวควายล้มตายนะคะทหารมีชัยอาหารบริบูรณ์นะคะนาคให้น้ำห้าตัวนั่นก็คือคำทำนายนะคะก็ จะได้เล่าให้รับทราบกันไว้ว่าเป็นยังไงนะคะ ซึ่งซึ่ง เมื่อวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมที่ผ่านมานะคะนางสาวทัศชนเทพกันปนาถซึ่งเป็นนักวิชาการวัฒนธรรมชำนาญการนะคะของกรมส่งเสริมวัฒนธรรม กระทรวงวัฒนธรรมนะคะก็ได้เปิดเผย ว่า ปฏิทินหลวงนะคะของวันสงกรานต์ ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่นั้นสงกรานต์ปีใหม่ไทยปีเนี้ย ก็ ตรงกับปีเถาะนะคะ นางสงกรานต์อย่างที่บอกไว้แล้วว่ามีนามว่ากิรินีเทวีนะคะ ทรงพาหุรัต ทัดดอกมณฑา อาภรณ์แก้วมรกตนะคะ ภักษาหารก็คือถั่ว งานะคะ พาดขวา ทรงขอ พาดซ้าย ทรงปืนนะคะ ก็เสด็จมานั่งนั่งมาบน หลังกุญชรนะคะกุญชรก็คือช้างนะคะก็นั่งบนหลังหลังช้างเป็นพาหนะ ก็ในวันที่สิบสี่เมษายนซึ่งเป็นวันมหาสงกรานต์นะก็ตรงกับวันที่ตรงกับวันพฤหัสบดีนะคะขึ้นสิบเอ็ดค่ำเดือนห้า เวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบห้านาที ยี่สิบห้าวินาทีนะคะ วันที่สิบหกเมษายนเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาที สิบสองนาทีนะคะก็เปลี่ยนจุลศักราชใหม่ให้เป็นหนึ่งสามเจ็ดสามนะคะซึ่ง ซึ่ง นักวิชาการวัฒนธรรมท่านนี้นะคะก็ได้ กล่าวต่อไปว่าวันศุกร์นะคะเป็นวันธงชัยและอธิบดีนะคะ วันพฤหัสเป็นอุบาท ซึ่งซึ่ง ที่ที่กล่าวมานั้นนะคะก็จากปฏิทินหลวงนะคะ วันอาทิตย์เป็นวันโลกาภินาศ ขอขออภัยค่ะโลกาวินาศนะคะไม่ได้พินาศค่ะ น้ำฝนปีนี้นะคะวันพุธ เป็นอธิบดีฝน ก็บันดาลให้ฝนน่ะตก หกร้อยหานะคะ ตกในโลกมนุษย์หกสิบหาตกในมหาสมุทรหนึ่งร้อยยี่สิบหานะคะ ตกในป่าหิมพานต์หนึ่งร้อยแปดสิบหา ตกในเขาจักรวาลสองร้อยสี่สิบหานะคะ นาคให้น้ำห้าตัว เกณฑ์ธัญญาหารให้ได้เศษหกชื่อว่าลาภะนะคะ ข้าวกล้าในภูมินาก็จะได้ผลเก้าส่วนเสียเพียงหนึ่งส่วนเท่านั้นนะคะ ธัญญาหารพลาหารมัชมังสาหารนะคะจะบริบูรณ์นะคะเกณฑ์ธาราธิคุณตกราศีปัทวี ดินน้ำงามพอดีค่ะ ซึ่ง จากคำประกาศสงกรานต์ดังกล่าวนะคะก็จะตรงกับคำทำนายและคำความเชื่อของคนโบราณนะคะก็จาก ที่กล่าวมานั้นก็เป็นจากหนังสือ หนังสือตรุษสงกรานต์นะคะของคุณสมบัติพลายน้อยนะคะศิลปินแห่งชาติสาขาวรรณศิลป์พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสามนะคะซึ่งซึ่งได้กล่าวถึงความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องนางสงกรานต์นะคะที่เสด็จนั่งมาบนหลังช้าง วันมหาสงกรานต์ซึ่งตรงกับวันพระราชบดีนั้น ก็ได้ร่วมทำนายไว้ว่า จะเกิด ความเจ็บไข้นะคะผู้คนล้มตายและเกิดเหตุเพศภัยต่างๆนะคะซึ่ง มันก็เป็นการประจวบเหมาะใช่ไหมฮะ ไม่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 เฉพาะของประเทศไทยอย่างเดียว นะคะต่างประเทศด้วยคือทางญี่ปุ่นนะคะแต่ว่าคำทำนายของนางสงกรานต์ปีเนี้ยก็เอ่อเป็นเป็นคำทำนายของของเมืองไทยเรานะคะซึ่งปัจจุบันเนี้ยก็จะจากการฟังข่าวและการติดตามมาก็จะพบว่าภาคใต้ของเรานะคะเกิดความเสียหายมากมายและ น้ำท่วมนะคะแล้วก็เกิด ประชาชน เสียชีวิต มากมายเหมือนกันนะคะก็จาก ดินฟ้าอากาศนะคะ ทีนี้ ก็ เกิดเกิดเพศภัยต่างๆทีนี้เราก็ไม่รู้ว่าต่อไปมันจะมีอะไรอีกนะซึ่งซึ่ง จากภาคกลางของเรายังไม่ค่อยมีอะไรภาคใต้ภาคเหนือเนี่ยเป็น น่าสงสารที่สุดเลยนะคะ นอกจากนั้นแล้วคำทำนายก็จะบอกว่า ผู้แพ้ผู้น้อยขออภัยค่ะผู้น้อยจะแพ้ผู้เป็นใหญ่นะคะและเจ้านายแรงกาก็จะเป็นเจ้านายเป็น ขออภัยอีกนิดผู้น้อยจะแพ้ผู้เป็นใหญ่แล้วก็เจ้านายนะคะ ส่วนแรงกาก็จะเป็นโรค สัตว์ป่าจะเป็นอันตรายนะคะแต่ แม่ไม้จะมีลาภนะคะก็ ให้กำลังใจนะคะก็บอกว่าแม่ไม้จะมีลาภนะคะ และบรรดาทหารทั้งปวงก็จะมีชัยนะคะชนะแก่ข้าศึก ส่วนคำทำนายของล้านนานะคะก็บอกว่าปีนี้ ฝนจะตกเสมอต้นเสมอปลายเออเสมอต้นเสมอปลายไหม ไม่ ตกบ้างไม่ตกบ้างหรือมันมันปีนี้ก็ไม่ทราบว่าอย่างบ้านเราเนี่ยชลบุรีเนี่ยก็ไม่ทราบว่าเออมันเป็นหน้าอะไรคะเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวหนาวก็หนาวจะแบบถึงหัวหัวใจเลยนะคะ เนี่ยสองสามวันก็วันสองวันแค่นั้น เดี๋ยวฝนตกบ้างก็ตอนนี้ไม่รู้ว่าหน้าเป็นด้านหน้าอะไรนะคะไม่น่านอนร้อนหนาวฝนมาดังกันมานะคะ ก็ จากคำทำนายนะคะที่ค่อนข้างปีนี้จากคำทำนายที่ค่อนข้างจะร้ายมากกว่าดีนะคะแต่นะคะแต่นางสงกรานต์กิรินีเทวีนะคะนั่งมาบนหลังช้างซึ่งก็ถือว่าช้างอ่ะ เป็นสัตว์ที่ใหญ่นะคะก็จะเป็นมงคลซึ่งช้างเป็นสัตว์ที่ใหญ่เป็นมงคลนั้นก็จะช่วยขับไล่นะคะก็จะมีดีขับไล่สิ่งร้ายๆให้ออกไปนะคะ ก็และแถม นางสงกรานต์ปีนี้ก็ยังทัดดอกมณฑานะคะซึ่งดอกมณฑานั้นก็เป็นดอกไม้ทิพย์ซึ่งอยู่บนสวรรค์นะคะคนคนไทยคนไทยโบราณของเรานะคะก็เชื่อว่า ก็จะทั้งช้างทั้งนางสงกรานต์นั้นก็จะช่วยให้ ให้ ประเทศไทยของเราเนี่ยพ้นวิกฤตนะคะก็ถึงอาจจะไม่พ้นไปเลยนะแต่ก็จะช่วยให้หนักกลายเป็นเบาได้นะคะ ซึ่งเมื่อรวมกับภัตตาหารที่เป็นถั่วงานะคะ ทางพืชผลข้าวปลาอาหารยังมีความสมบูรณ์อยู่ค่ะ ส่วนคำทำนายที่ว่าทหารจะมีชัยชนะแก่ข้าศึกศัตรู ก็น่าจะแสดงถึง ประเทศของเราบ้านเมืองของเรานั้นก็จะเกิดความสงบสุขนะคะ อย่างไรก็ตามนะคำทำนายดังกล่าวนะก็ ที่กล่าวมานั้นก็ไม่ได้กล่าวมาลอยๆนะคะก็มาจาก ตำราของตรุษสงกรานต์นะคะ